สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อสีสดใสอย่างนี้อยู่นะครับผมสีแบบผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ปกคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยก็ จะพูดถึงน้องคนอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆด้วย เพราะว่าเป็นวันครบรอบอายุ 17 ปีของน้องมารีนกฤชพรพรโชคชัย สมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องเองก็ยังเป็นโอชิของผมด้วยนะครับ ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำและตอนนี้ว่าผมแต่งตั้งให้น้องมารีนเป็นโอชิของผมอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เนื่องในวาระโอกาสดีๆ แบบนี้วันเกิดของน้องแบบนี้เนี่ย ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัตินะครับ ผมก็จะต้องมา สรุปเรื่องราวต่างๆของน้องมารีนให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ไล่กันก่อนที่ผลงานกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ก่อนที่น้องมารีนจะเข้ามาเป็น สมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 เนี่ย น้องมารีนเคยเป็นไอดอลวงหนึ่งมาก่อนนะครับ แล้วก็ โดยความที่ น้องก็อยากเติบโตในเส้นทางนี้ต่อไปนะครับ เมื่อวง BNK48 เปิดรับสมัคร ออดิชั่นสมัครเพื่อเฟ้นหาสมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 เนี่ย น้องก็มาออดิชั่นด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกแหละน้องสวยน่ารักมากๆนะครับ คนหนึ่งเลยล่ะ แล้วก็โดยประสบการณ์เคยเป็นไอดอลมาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำให้ ผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ภายในวงก็ ตัดสินใจเลือกให้น้อง เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 ในที่สุดนะครับ แล้วก็ เราก็เห็นเลยว่า พอเข้ามาแล้วผลงานน้องก็ เยอะแยะเลยนะครับ เอาแค่ในส่วนของ ซิงเกิลก่อนเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าน้องมีรายชื่อ ติดอยู่ในเพลงเดบิวต์ของรุ่นนะครับ ก็คือเพลงวันใหม่โชโตจาติโยนะครับ ที่ ทุกคน member รุ่น 4ทุกคนก็อยู่ในเพลงนี้ทั้งหมดแหละครับ แล้วก็น้องก็ ทำผลงานได้ดีมากๆอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ ล่าสุดไม่นานมานี้เลยนะครับ ก็เส้นทางกราฟชีวิตไอดอลของน้องก็พุ่งขึ้น สูงมากๆอีกครั้งนะครับ ก็คือน้องได้รับเลือกให้เป็น หนึ่งในเซบัสึในซิงเกิลที่ 14 ของวง BNK48 นะครับชื่อซิงเกิลยังไม่รู้นะครับแต่ว่า โอ้โห ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวตอนนี้ได้มีรายชื่อติดอยู่ในซิงเกิลแล้วนะครับเป็นเซบัสึแล้วก็ ยินดีกับน้องด้วยมากๆนะครับก็นี่เพิ่งเข้าวงมาก็ผลงานอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เชื่อว่าต่อไปเรื่อยๆจะมีอะไร ดีๆมาให้ รับชมกันอีกแน่นอนนะครับอ่ะมาว่ากันถึง เรื่องราวต่างๆของน้องมารีน เรื่องอื่นๆบ้างนะครับผมว่านอกจากในเรื่องของความสวยความน่ารักแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่ น้องมารีนโดดเด่นมากๆไม่แพ้กันเลยก็คือ ความสนุกสนานเฮฮาขี้เล่นที่ ถามมุมมองของผมนะผมมองเลยว่าแบบ น้องเนี่ยคล้ายแบบน้องจีจี้ ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 ตอนเข้าวงมาใหม่ๆมากนะครับความ เฮฮาอะไรของน้องเนี่ยมีคล้ายๆกับ จีจี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของน้องเองเนี่ย น้อง โดดเด่นมากๆในเรื่องของการไลฟ์นะครับซึ่งโหเห็นแล้วแบบ ผมดูครั้งแรกดูน้องไลฟ์ครั้งแรกๆแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ผมแบบภาพของจีจี้ตอนเข้าวงใหม่ๆเนี่ยลอยมาในหัวเลยนะครับน้องเลือกที่จะคุยเฮฮาเลือกที่จะแบบ เน้นให้ ไลฟ์เนี่ยมันไปในเชิงของความสนุกสนานนะครับซึ่งมันเป็น signature ของน้องมากๆผมดูไลฟ์แต่ละครั้งของน้องมารีนผมก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะครับซึ่ง น้อง ผมว่ากว่าที่ไลฟ์น้องจะเลือกทิศทางไลฟ์ให้มันออกมาลงตัวได้แบบนี้เนี่ย น้องศึกษาข้อมูลมาพอสมควรนะว่า ควรจะทำอย่างไรให้ไลฟ์มันออกมาสนุกออกมาสร้างความสุข ความเฮฮาให้แก่แฟนคลับได้ ให้สมบูรณ์แบบที่สุดอะเราจะสังเกตเลยว่า ช่วงที่น้องเข้าวงมาใหม่ๆน้องจะแบบ ไปถ่ายรูปคู่กับพี่ๆเยอะแยะลงโพสต์ลงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่า น้องอ่ะไม่ใช่แค่ถ่ายรูปคู่อย่างเดียวคงมีพูดคุยมีอะไรกันขอข้อมูลพี่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดแหละนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่พี่ๆไลฟ์อย่างเงี้ย น้องก็ขออนุญาตเข้าไป ร่วมชมไลฟ์ ร่วมไลฟ์กับพี่ๆเขาด้วยนะครับที่ครั้งแรกที่ผมจำได้เลยก็คือไลฟ์ของน้องจีจี้ที่น้องจีจี้แบบ ไลฟ์อยู่คนเดียวตอนนั้นวีก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็มารีนแล้วก็มีน้องซินดี้พวกมีคนก็มาเคาะประตูแล้วขอไลฟ์ด้วยกันนะผมว่าวันนั้น มารีนได้อะไรจากจีจี้กลับไปเยอะมากแล้วก็มาปรับปรุงเวลาที่ตัวเองได้โอกาสไลฟ์แล้วก็ ทำทุกอย่างออกมาได้สมบูรณ์แบบมากจริงๆนะครับเพราะว่า รุ่น4เนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ ไม่ได้มีตู้ปลา แบบเฉพาะรุ่นนะครับที่แบบ โอ้เหมือนรุ่น1รุ่น2หรือ CGM รุ่น1ที่เขาแบบ ออกตู้ปลาออก pop-up live แบบถี่ๆจนคนจำบุคลิก ภาพรวมต่างๆของ member ทุกคนได้หรือว่า ในส่วนของ สารคดีของรุ่นเองที่แบบมันไม่ใช่เซ็นไปอ่ะ มันก็สารคดีของรุ่น4มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ให้แฟนคลับได้รู้จัก member ได้สักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้น member ของรุ่น4เนี่ยก็จะต้อง สู้กันเองกันในด้วยไลฟ์ของตัวเองนี่แหละแล้วน้องมารีนก็ทำ หน้าที่ในไลฟ์ของตัวเองได้ดีจริงๆแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้องมารีนมีบุคลิกยังไงก็จากไลฟ์นี่แหละครับว่าน้องสนุกสนานเฮฮาซึ่งผมก็โดนตกไปเต็มๆนะครับอ่ะมาเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานก็คือ งาน Jungle 2023 นะครับ 2023 นั่นเองที่ น้องมารีนก็มีโอกาสได้ร่วมงานนี้ด้วยนะครับซึ่งงาน Jungle เนี่ยมันเปรียบเสมือน หนึ่งในแกรนด์สแลมของ 48 Group Thailand เลยก็ว่าได้นะครับมีอะไรบ้าง GE มี กีฬาสี Jungle อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง Jungle ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ โอ้โหแล้วน้องก็แบบหน้าใหม่มากๆนะเพิ่งเข้าวงมาได้ไม่นานเนี่ยก็ ต้องบอกว่า ตื่นเต้น พอตัวแหละแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ ถ้าน้อง ทำออกมาได้ดีน้องก็น่าจะเป็นที่รู้จักทำให้แฟนคลับได้รู้จักได้เยอะขึ้นนะครับและน้องก็ตัดสินใจที่ present ความสนุกสนานของตัวเองออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันเหมือนเดิมแหละนะครับด้วยการเลือก ต้น ใส่ชุดต้นกระบองเพชรขึ้นมานะครับผมเห็นครั้งแรกผมก็แบบ ฮาเลยอ่ะเอาให้แบบขำตั้งแต่ตอนขึ้นเวทีแล้วอ่ะก็คือแบบ ต้นกระบองเพชรของน้องมันก็แบบเป็นแนวตรงๆใช่ไหมแล้วแบบช่วงขามันจะแคบๆแบบก้าวเดินก็ลำบากก็ต้องกระโดดขึ้นแล้วก็ต้องมีคนช่วยพยุงขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบ มันก็ เห็นแล้วก็รู้สึกตลกเฮฮาดีนะแบบ มารีนภาพจำของน้องตามแบบนั้นแหละผมก็แบบเฮ้ยตลกดีแต่ว่า ถ้ามองไปอีกมุมนึงแล้วก็เห็นเลยว่าแบบโหน้อง พร้อมที่จะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อเรียกเสียงหัวเราะเรียกเสียงฮาให้แก่แฟนคลับจริงๆนะเพราะจริงๆน้องเลือกใส่ชุดสวยๆอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าน้องก็เลือกใส่ชุดนี้มันก็ทำให้แบบ อะไรก็ได้ที่น้องคิดว่าอะไรก็ได้ที่ทำแล้วแฟนคลับมีความสุขอะน้องยินดีทำทั้งหมดเลยซึ่งผมรู้สึกว่า นี่เป็นเสน่ห์ของ คนที่จะก้าวมาเป็นไอดอล48 Group นะครับที่ควรจะมี นะครับอ่ะมาว่ากันต่อไปนะครับ ในเรื่องของไลฟ์ก็พูดไปแล้วในเรื่องของการแต่งตัวขึ้นงาน Jungle อะไรก็พูดไปแล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดกันก็คือ อ่ะไอดอลแน่นอนครับ มันจะทิ้งเรื่องของการร้องการเต้นบนเวที การทำผลงานต่างๆบนเวทีไปไม่ได้นะครับซึ่งน้องมารีนก็ ทำหน้าที่บนเวทีได้ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับผมมีโอกาสได้ดู น้องมารีนร้องเต้นสดๆหลายครั้งมากนะครับและสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ ผมว้าวมากๆเลยนะคือแบบ โหเด็กอะไรวะแบบดูชายมากดู เจิดจรัสแสงมากๆอ่ะ ร้องก็ดีเต้นก็ดีคึกคักน่ารักสดใสไปหมดแล้วโอ้โหมันมีเหมือนมีแสงส่องเปล่งประกายไปหมดเลยอ่ะนะครับแล้วคือน้องแบบ คึกคักมากเฮฮามากสนุกมากนะครับทำทุกอย่างแบบ ดูดีไปหมดเลยนะครับดูเฉิดฉายมากๆแล้วก็ น้องก็ทำเต็มที่นะครับในเพลงฤดูไม่ใช่ฤดูใหม่เพลงวันใหม่เนี่ยมันจะมี คำร้องคำหนึ่งที่น้องๆร้องกันอะรุ่นสี่ร้องกันคือสุดแรงที่มีน้องก็แบบสุดแรงที่มีจริงๆนะครับแบบถึงขั้นแบบ มีอยู่งานหนึ่งที่น้องเต้นแล้วรองเท้าน้องไปเกี่ยวกับโปรงจนล้มแต่น้องก็ ไม่ว่าอะไรก็ล้มเสร็จก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นต่ออย่างน่ารักสดใสสนุกสนานเหมือนเดิมแล้วผมแบบโหชื่นชมหัวใจน้องมากผมว่าล้มตอนนั้นนะผมก็เห็นอยู่ว่ามันน่าจะเจ็บแหละแต่น้องก็เก็บอาการแล้วก็เต้นต่อไปอย่างมีความสุขอะผมว่าแบบ โอ้สุดยอดมากๆนะครับประทับใจในตัวของน้องมารีนมากๆจริงกับ หลายสิ่งหลายอย่างที่น้องทำมาตั้งแต่วันแรก จนถึง ทุกวันนี้นะจ๊ะก็มาถึงช่วงอวยพรดีกว่านะครับก็วันเกิดในปีนี้ก็ขอให้น้องมารีนมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่ได้ก็สมปรารถนานะจ๊ะพี่ไม่แน่ใจว่าหนูจะเข้าสอบเข้ามหาลัยเมื่อไหร่นะครับถ้า ใกล้สอบแล้วหรืออะไรยังไงก็ขอให้น้อง ได้สอบเข้าเรียนในคณะในมหาวิทยาลัยที่น้องต้องการให้ได้นะจ๊ะแล้วก็เรื่องงานก็ขอให้ น้องติดเซบาซีต่อไปเรื่อยๆ เป็น center ต่อไป ได้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้ามีงานภาพยนตร์งานละครติดต่อเข้ามาให้น้องเล่นก็ขอให้น้องได้เล่นสมใจนะจ๊ะพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ